เขาดังนะเนี่ยเขามีสไตลิสต์เนี่ยเอออกผายลายผึ่งนะคะ เออ
หน้านิ่งก่อน หน้านิ่ง
ถ้ายูขอจัดผมแล้วนะ เออไป
โอเค
นิ่งครับนิ่ง
เรื่อยๆอ่ะสดใส
ต่อไปโพสปกติ
ต้องทำท่าทวนทวงของปะที่คุณหมิงบอก
อันนั้นบีบเฉย
อ๋อบีไปเฉย
โพสปกติไป
อ่าปกติก็ยังมาในตรีมหน้านิ่ง
โคตรมาดอ่ะ โคตรมาดอ่ะ
หนุ่มเย็นชา
เหยียบมาอย่างเงี้ย
หนุ่มเย็นชา ภายนอกอาจจะดูเย็นชา
สดใส
เย็นชา
เหมือนในเนี่ยเด็กเนิร์ดหลังห้องที่แบบโดนแกล้งอะ
เอ้ย
ไม่ก็อยู่ในแก๊งแก๊งบูลลี่แต่เป็นแบบตัวแบบวิ่งไปซื้อขนมให้อะ
หรอ
เพราะว่าถ้า ติ่มมากอะเราต้องข่มเราต้องข่ม
อะไร